สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ วันนี้หลายๆคนก็คงได้หยุดแล้วเนาะ บางคนก็หยุดเสาร์อาทิตย์แล้วนะคะ ก็วันหยุดก็พักผ่อนให้เต็มที่เนาะ ชาร์จพลังให้เต็มที่พร้อมสู้เพื่อวันพรุ่งนี้นะคะ ทำงานกันต่อไปนะคะ เรามาเข้าคอนเทนต์เรื่องความฝันกันนะคะ เป็นความหมายของชาวตะวันตกเนาะ ใครที่ฝันเห็นพระจันทร์ ดวงจันทร์ เขาไม่ได้บอกว่าจันทร์เต็มดวงจันทร์เสี้ยวจันทร์อะไรนะคะ แต่ถ้าใครฝันเห็นพระจันทร์ เขาบอกว่าให้สิ่งที่คิดสิ่งที่ทำสิ่งที่หวังอยู่นะคะ มันอาจจะช้าลง มันอาจจะไม่ได้เป็นดั่งใจ มันอาจจะถูกเลื่อนไปหรืออะไรประมาณแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเค เรามาเข้าคอนเทนต์หลักกันนะ คอนเทนต์หลักของเรานะคะ เราจะมาถามความรู้สึกของเขาคนนั้นกันนะ คนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ ไม่กล้าถามเขาตรงๆ เราก็จะมาถามผ่านไพ่แบบนี้นะคะ มาดูว่าวันนี้เขาจะรู้สึกอะไรยังไง มีอะไรอยากบอกคุณนะคะ มาแล้วสอง เขาบอกว่า โอ้ เขาปรารถนาในตัวคุณมากมายเลยนะคะ แล้วมีอะไรที่จะต้องตัดสินใจ อืม แต่เขาก็กลัวนะ ใช่ ใช่ กลัว ไม่กล้านะคะ เขาต้องการคุณ อืม อะไรอีก เนี่ย มาทั้งใช่ มาทั้งที่สุดเลย ใช่ที่สุด อืม รักเขาสิ เออ แต่เขาคิดว่าเราคงจะต้องเพลาๆลงกว่านี้นะคะ เบาๆลงกว่านี้หน่อยนะ ไม่รู้เรื่องอะไรนะคะ เขาอยากให้คุณเลือกนะ แล้วความสุขก็เป็นสิ่งหนึ่งในชีวิตของเขาที่เขาต้องมีนะ มาดูอันนี้ เขาจะอยากบอกอะไรอีกนะคะ โอ้ เขาบอกว่าเขาขอเวลาหน่อยนะนะคะ ให้เวลาเขาคิดหน่อย อืม บางทีอ่ะเขาก็อยากเดินหนีนะ ถ้าเจออะไรยากๆนะ แต่เขารู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่มันเชื่อมโยง รู้สึกถึง energy ของคุณตลอดเวลาเลยนะคะ อืม ความรักของคุณน่ะนะคะ ไม่มีใครมาเทียบได้เลยนะคะ ไม่มีใครเหมือนอีกแล้วนะคะ เขาบอกว่ามี third party เข้ามานะ มาคั่นกลางระหว่างคุณกับเขา มาทำให้คุณกับเขาเนี่ยต้องได้แยกกันนะ ไม่รู้หมายถึงใครเนาะ ตอนนี้นะ เขากำลังหาทางออกอยู่นะคะ จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะ บทเรียนความรักจากคุณเขาจะไม่มีวันลืมเลย แต่เขาบอกว่าการที่ได้อยู่ห่างจากคุณน่ะ มันก็ทำให้เขาได้เห็นอะไรชัดเจนมากขึ้นนะ อืม เขารักคุณมากมายเลยนะคะ เขาไม่เคยรักใครแบบนี้มาก่อน อืม แล้วความรักของเขาที่มีต่อคุณนะ มันจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง โอ้ รักไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะคะ ดวงตาของคุณสายตาของคุณมันช่างมี มนต์ขลังนะ มันช่างมีเสน่ห์มากมายเลยนะคะ เขาไม่รู้ว่า เขาจะอยู่ยังไง ถ้าขาดคุณ อืม ความสัมพันธ์นะคะ ความรู้สึก ของคุณกับเขาเนี่ยนะ มันเป็นอะไรที่ มันทำให้เขาประหลาดใจมากๆเลยนะคะ เพราะเขาไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้มาก่อนนะ เขารู้ว่าคุณน่ะเป็นที่หนึ่งของเขาแหละนะ แต่มันก็ทำให้เขากลัวนะ เออ ไม่รู้เขากลัวอะไรนะ โอ้ อันนี้เขาบอกว่าการที่ได้เดินจากคุณมานะคะ มันทำให้เขาได้เข้าใจนะคะว่า เขารักคุณมากแค่ไหน อืม ทำให้รู้ซึ้งเลยนะคะ เขาขอโทษนะคะที่ทำให้คุณผิดหวัง ที่ทำให้คุณหมดความเชื่อใจในตัวเขา อืม นี้ล่ะ อืม เขาบอกว่าเขาไม่อยากรอแล้ว เขาอยากเจอคุณมากมายเลยนะคะ เขาภูมิใจในทุกอย่างนะคะ ทุกๆอย่างที่คุณทำนะคะ เวลาคุณแตะต้องตัวเขาเนี่ยมันทำให้เขาตื่นเต้นจนแบบปั่นป่วนไปหมดเลยนะ ความสวยของคุณนะมีเสน่ห์มากๆเลยนะ แล้วมันก็ทำให้เขาลืมกระพริบตาไปเลยนะคะ ตะลึงงึงงันมากนะ เขาบอกว่าเขาขอบคุณนะคะที่อยู่กับเขานะ ในวันที่เขาต้องการคุณมากที่สุดนะคะ เสียงหัวเราะของคุณนะ มันทำให้เขาเคลิ้มไปเลยนะคะ บางครั้งนะเวลาที่เขายุ่งๆนะ แล้วเขาหยุดคิดถึงคุณเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกสดชื่นขึ้นมาอีกนะคะ เหมือนเขาได้สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปนะ I am in love with you อุ๊ย เขาตกหลุมรักคุณมาก ตกหลุมรักอย่างจังนะ รักมากมายนะคะ แต่เดี๋ยวมาดูนี้ก่อน มาดูอันนี้ก่อน เขาบอกว่ากลัวเสียเธอไป ห่างกันสักพัก อืม เขาขอเวลา เขาขอสเปซให้เขาได้คิดก่อน ไม่อยากเป็นแค่เพื่อน อืม เธอเป็นเหมือนดวงดาว ขอให้ไว้ใจ อยากกอด คุยกันดีๆนะเธอ เธอคือคนที่ใช่ และก็อย่าทิ้งกันไปได้ไหม โอ้ กลัวเสียคุณไป แล้วก็ อย่าทิ้งกันไปได้ไหมนะคะ วันนี้ก็รู้สึกสับสนอยู่นะ นะ ขอเดินออกไปจากคุณเองนะคะ แล้วก็บอกว่ากลัวเสียคุณไป แล้วก็อย่าทิ้งกันไปได้ไหม อืม ก็ขอให้รับไปแต่ข้อความที่ตรงใจ ข้อความที่ถูกใจเนาะ ถ้าข้อความไหนฟังแล้วมันไม่โอเคก็อย่าเก็บไปซีเรียสนะคะ ก็อย่าลืมนะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่แบบนี้นะคะ กดติดตามช่องนี้นะคะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นทุกวันนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ